อันแรกเลยนะคะก็คือโปรตีนเนาะเป็นสารอาหารที่ช่วยเสริมเสริมสร้างความแข็งแรงและช่วยในการทำงานของกระดูกกล้ามเนื้อแล้วก็ผิวหนังนะคะ แม้ว่าร่างกายคนเราเนี่ยจะสามารถสร้างพวกโปรตีนหรือว่ากรดอะมิโนเนี่ยได้เองบางชนิด แต่ก็ยังมีอีกหลายชนิดเลยค่ะ ที่เราจะต้องรับจากอาหารที่ทานนะคะ ซึ่งอาหารที่มีพวกโปรตีนเนี่ยก็คือได้แก่พวกจำพวกเนื้อสัตว์นะคะ ผลิตภัณฑ์จากสัตว์เนาะถั่วต่างๆ รวมถึงข้าวแล้วก็ธัญพืชนะคะ ซึ่งก็จะประกอบด้วยกรดอะมิโนจำเป็นอย่างครบถ้วนแล้วก็เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายค่ะ ในกลุ่มของแคลเซียมนะคะ แคลเซียมเนี่ยก็คือถือว่าเป็นแร่ธาตุที่ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของกระดูกและฟันนะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราได้รับในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ ก็จะช่วยสร้างกระดูกให้มีความสูงได้ตามเกณฑ์แล้วก็ฟันแข็งแรงค่ะ ในเรื่องของวิตามินดีนะคะ วิตามินดีเนี่ยสำคัญต่อการเจริญเติบโตของลูกอย่างไรบ้างเนาะ วิตามินดีเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในองค์ประกอบของกระดูกแล้วก็กล้ามเนื้อนะคะ หากขาดวิตามินดีก็จะทำให้เกิดโรคของกระดูกอ่อนเนาะ แขนขาก็จะผิดรูปนะคะ ตัวเตี้ยไม่สมประกอบนะคะ ซึ่งอาหารที่มีวิตามินดีสูงเนี่ยได้แก่ปลาไข่แดงเนาะ แล้วก็นอกจากนี้การได้รับแสงแดดอ่อนๆตอนเช้าๆนะคะ ก็จะช่วยกระตุ้นการสร้างวิตามินดีในร่างกายด้วยค่ะ อันสุดท้ายคือกลุ่มของ ดี เอช เอ แล้วก็โอเมก้าสามนะคะ ดี เอช เอ เนี่ยมันก็คือกรดไขมันนะในกลุ่มโอเมก้าสาม โดยกรดไขมันชนิดนี้ก็จะมีองค์ประกอบสำคัญเลยของเซลล์สมองนะคะ แล้วก็จอประสาทตานะคะ แล้วก็ช่วยเสริมสร้างการเจริญเติบโตของปลายประสาทนะ ซึ่งจะมีหน้าที่ในการส่งสัญญาณนะคะ ระหว่างสมองเนี่ยจากเซลล์สมองหนึ่งไปอีกสมองหนึ่งนะคะ ดังนั้นเนี่ย ดี เอช เอ เนี่ยก็ได้ชื่อว่าเป็นสารอาหารที่บำรุงสมองเนาะ ก็จะมีผลต่อพัฒนาการของเด็กนะคะ มากที่สุดเลยตัวหนึ่งเนาะ ซึ่งตรงนี้ ดี เอช เอ สามารถพบได้ในที่ไหนบ้างก็พบได้ในนมแม่นะคะ ซึ่งมีองค์ประกอบหลักเลยเนาะ ส่วนอาหารอื่นๆที่นอกจากนมแม่เนี่ยก็จะมีพวกปลาทะเลน้ำลึกแล้วก็ปลาบางชนิดนะคะ รวมถึงในนมดัดนมผงดัดแปลงหรือว่านม ยู เอช ที บางอย่างเนี่ยเขาก็จะมีการใส่สาร ดี เอช เอ โอเมก้าขึ้นไปนะคะ เพื่อช่วยในการที่จะเสริมสร้างเซลล์สมองค่ะ